น้ำน้ำ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะช่วยก่อนขอ กินดีๆ อย่ามุมมาม ไง โอ้ย <laughs> ไอ้เจ้าหมา โอ้ยเจ็บ เจ็บ ไม่ได้ ขอโทษเดี๋ยวนี้เลย นั่น พี่บอกว่ายังไง มันเจ็บ พี่จะไม่ให้กินอีกนะ นิสัยไม่ดีนะ อย่ากัด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน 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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ เจ้าหมา เจ้าหมาตุด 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 ขาวขาว ขาวขาวมาตุด ขาวขาวขาวมาตุด จุม จุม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  จุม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  ใส่ตะปง ใส่ตะปงบุดบัดบุดบัด กินน้ำ ดึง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 